โควิดก็กลัว รถก็อยากขาย แมสก็ยังต้องมาใส่ทุกวัน ต้องระวังตัวเอง อ้าว พี่ต๋องนั่งสบายใจชิลเลย ไม่กลัวโควิดเหรอ
กลัวทำไมโควิด
พี่ต๋องมีอะไรดี มีของดีอะไรหรือเปล่า
เปล่า พี่ไม่มีอะไรเลย
จ้า สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้น้องน้ำหนึ่งก็มาแจ้งโปรโมชั่นก่อนจะถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็ยังโปรโมชั่นของเราก็ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันจนถึงสิ้นเดือนนี้สำหรับโปรโมชั่นออกรถ เราก็ยังมีรถซูซูกิให้เลือกหลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเล็กของเราเซเลริโอน่ารักน่าใช้ประหยัดน้ำมัน หรือว่าซูซูกิสวิฟต์หรือว่าจะเป็นรถอเนกประสงค์7ที่นั่งของเราก็ยังมี 2 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็ยังมีเออร์ติก้าแล้วก็ XL7 นะคะ หรือว่าถ้าท่านใดสนใจรถบรรทุก เรายังมี Suzuki Carry ซึ่งเป็นรถราคาถูกและประหยัดน้ำมันของเรานะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาในเพจ SUZUKI 101ของเราได้นะคะ หรือจะต่อเข้ามาที่โชว์รูมของเราจะสามารถจองโปรโมชั่นของเดือนนี้ แต่ยังที่จะสามารถไปออกรถเดือนหน้าได้นะคะสำหรับวันนี้น้องน้ำหนึ่งก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ